แป๊บนึงคลิปไหนวะ
คุยกับใคร
คุยกับใคร คุยกับใคร คุยกับพวกเธออะคุยกับใคร WayV
อุ้ยตอนสนุก ยัง
ยัง
ลากเพื่อนมา react วันนี้เป็นวันที่รอคอยนานมากว่าแบบเมื่อไหร่จะได้ถ่าย
ลากเพื่อนมา react
เพราะว่าวันนี้เราจะมา react WayV Eternal White ทุกคนรู้จัก WayV ไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้อยู่คนเดียว
โอ้ไม่รู้เลยค่ะ
รู้อยู่คนเดียว
น้องเต็นไง
อ๋อรู้จักรู้จักน้องเต้น
เออน้องเต็น
รู้จักน้องเต็นก็พอละ
ใช่ใช่ใช่เผื่อใครไม่รู้น้องเต็นคือศิลปินไทยคนแรกในค่าย SM Entertainment ของเกาหลีนะคะปรบมือค่ะ เป็นคลิปสานต่อจากคลิป NCT Dream เพราะว่า WayV เขาเป็นหนึ่งใน unit ของ NCT เหมือนกัน แต่เขาใช้ชื่อ WayV เพราะว่าเขาเป็นวงที่โปรโมทในจีน โปรโมทในจีนมันจะมีแบบว่าเรื่องจุกจิกนิดนึงเกี่ยวกับจีนเกาหลี ซึ่งเราจะไม่พูดนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> ซึ่งฉันรอวันนี้นานมากเพราะว่าเป็นคลิปที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนจนแบบว่าอยากเปิดดูเองแล้ว <laughs> แต่ว่าเปิดไม่ได้
2 สัปดาห์
ใช่2 สัปดาห์ มันจะเป็น MV การ comeback ของช่วงอัลบั้ม Winter ก็คืออัลบั้มฤดูหนาว คือของเกาหลีเขาจะมีเป็นอัลบั้มแบบมี summer มี
อืม
winter มีฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นอัลบั้มฤดูหนาวของเขากัน
อยากหนาวบ้าง
อยากหนาวมากจริงตอนนี้ร้อนมาก
ตอนนี้ร้อน
แป๊บนึงนะ
เพลงเร็วมาก
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ฉันลืมอ่ะ <laughs> เปิดคูณสองว่ะ <laughs> take สองทุกคน take สอง
อืม อุกกาบาต
โอ้ย
อืม
น้องคุณ
谁用心讨厌身强，这一刻你就是为。Speed it up, slow it down, I don't even mind. Take it low, take it high，只能大发财。
เอ้ยต่างจากที่คิดไว้ก่อนเลยนะเนี่ย
准备下一秒的成长星座，倒数的
นึกว่าเพลงช้า
เออ
信号，What you want we take off。就算夜太黑，依然存在。Bring it back, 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 we got tonight. 环境在谁got it
อยากหนาวว่างอะ
หนาวมาก
go? Hit me with that vertigo.
สมละสมฤดูอยู่
We are fading in slow，慢快慢的镜头，节奏越过星空，最小的 tempo，
ขาวมาก
เออขาว
反转
ช้าว่ะ
ขาวจริง
不解全速，记得动眼睛走，最小的 tempo。 Don't take it slow，白色镜头，融化心动。最小的 tempo。 Don't take it slow, I love it so. Come on, let's go.
เซียวจินรอแล้วสิ
Switch up
อันนี้ล็อกหัวเด่นไว้
ข้อแดง
ก่อน
It's changing this
ใช่
จะด่า
ดาดา
沸腾，白色的视线，画面这个变，自己的闪现，原来 that's a fact。So ice cold, I never froze。我能成为理想里的烟火。Showstopper，这一点颜色，跟着星
เยี่ยเท่จัด
อะไรวะเนี่ย
Burn. On my left, you this way, you know we never miss。暴风圈创造白热化世界，淬炼的 passion，在波浪的靠近，越过白色镜头，逐步实现的梦境。You could be the one, the centerpiece。
ต่างจากที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย
在等待环境改变，环境很近，Bro, hit me, hit me, with that, heard it. We are fading in snow，慢快慢的镜头，结束掠过星空。最小的tempo，翻转白色地球，融化冻结穿梭，直到冬夜尽头。
อุ้ย
โอเค
แฟนอายแฟนอาย
อ๋อ
ไม่ใช่นี่ลูกชายค่ะทุกคน
白色镜头，融化心动。Switch up the tempo，未知像烟火，点亮夜梦出发。
เก่งจังเลยอ่ะ
Wanting to stop no，下着寂寞，白色光门绽放的镜头。We are fading in
ลูกชาย
อื้อหือ
snow，慢快慢的镜头，结束掠过星空，快掠过星空，翻转白色地球，融化冻结穿梭，直到冬夜尽头。
โคตรเท่ครับ
โอ้โห
Don't take it slow，白色镜头，白色镜头，融化心动。Let's go. Don't take it slow. I love it so. Come on, let's go. Switch up the tempo.
เสียเงินค่า glitter เยอะแน่ดู จะชอบละสิหัวน้ำเงินอ่ะ
หล่อจริง
โอ้
หล่อทุกคน
เฮ้ยแต่มันเป็น winter ที่ไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้นะคือบอกงี้ก่อนว่าในฐานะที่เราแบบว่าเป็นติ่งเกาหลีมา10 ปีอ่ะมันพอมันเป็นเพลงฤดูหนาวเพลง winter อ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบทำนองช้าๆเออเหมือนแบบ
อ่า
Miracle in December ของ EXO
อืม
เออหรือไม่ก็แบบที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือ
อืมอืม
The First Snow ของ EXO อ่ะ
อืม
จะเป็นทำนองแบบช้าๆไม่ได้เร็วมากอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมาแบบ
เร็วเลย
เต้นเลยอะ dance จัดเลยเออคือแบบช็อตแต่ตอนแรกพูดตรงๆเพราะว่าไม่ได้ดูอะไรก่อนเลยกลัวโดน
เออนี่มาสนุกเลยอ่ะ
spoil พูดตรงๆฉากแรป
ฉันชอบฉากแรปอ่ะ
ของใคร
ของใครสักคนที่ มันให้ feel เหมือนเพลงแอนิเมะอะ
A fact, so ice cold, I never froze.
ฮาโตรี่ปะ
เออเฮนเดอรี่
เออโคตรเท่อะเนี่ยฝากฉากแบบฉากไอ้ขาวแดงอะให้
อ๋อ
feel แบบเพลงพวกแบบเพลงประกอบแอนิเมะอะ
อ๋อ
เพลงประกอบนารูโตะเพลงโกอะ
อืม อืม
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่เพลง
แต่ นี้ไฮไลท์ค่ะนี่ค่ะดาด้าเขาชอบ
คือล็อกเขา
รักเลย
ใครผมสีเด่นอะ
ชอบก่อน
เลือกเลย
ชอบ <laughs>
เลือกเลย
ปักเลยคนนั้นเลยส่วนดิฉันไม่อะไรมากค่ะลูกดิฉันเก่งที่สุดนะคะเฉียนคุณ
หล่อจังนะ
หล่อ พี่พูดไหมว่าไงเป็นไงบ้าง
ดี
ฉันชอบมาก
อ่ะแต่ถ้าเป็นวงผู้หญิงอาจจะอีก react หนึ่ง
เอออาจจะอีก
อ๋อ
react หนึ่งเอออันนี้มันเป็นวงบอยแบนด์ไงทุกคนเออแต่แบบ
เอออะไร น้องเต้นน้องเต้นหล่อมาก
น้องเต้นหล่อมาก
ขาวมากอ่ะ
ข่าวจริงข่าวจริงมันจะมีฉากที่แบบดูเขา
เออขาวมากค่ะ
ขาวจริง
สว่าง
นี่เนี่ยขาวขาว
慢慢的镜头，结束越过星空。
คอนเซ็ปต์อันนี้ป่ะตู้ freeze ป่ะ
เอออาจจะใช่มันเป็นไอ้นั่นไง Eternal White ไงสีขาวที่เป็นนิรันดร์ไง
เอ อ
เออเพราะว่า
เออ
อ๋อ
ปกติหนาวเราจะนึกถึงหิมะป่ะแต่เพลงเนี้ยหนาวเราไม่นึกถึงไอ้ตู้แช่แข็งอะ
ใช่ใช่ เออเพราะว่ามันเป็น
ช่องตู้ช่อง freeze
เออเออใช่พอพี่กิฟพูดแล้วนึกขึ้นได้เพราะว่าหลายๆฉากหลายๆเซตอะมันเหมือนทำให้มันเห็นเป็นความเป็นตู้เออมันเป็นเหมือน
แช่แข็งอยู่
เออ
ตู้ฟรีซอะ
โดนแช่แข็ง
เออแต่อันนี้บอกก่อนนะทุกคนไม่รู้นะ <laughs> ว่ามันจริงหรือเปล่า
เออเดาพูดไปเรื่อยพูดไปก่อน
เราพูดไปเรื่อยไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่เออพอมาพูดอย่างนี้มันเริ่มรู้สึกว่าใช่เพราะว่าทุกเซตเลยอะมันเป็นเซตของการที่เหมือนแบบอยู่ในตู้ฟรีซสี่เหลี่ยมบล็อกกลม
อืม
อ่ะฉากขาวคือเปิดตู้
บล็อกเหลี่ยม เออ
พอฉากหลังมืดแบบปิดตู้แล้ว
เออ
ปิดตู้ฟรีละ
<laughs>
โอเค
อันเนี้ย
อะเลี้ยงอะไรไหม
ไม่มีใครอยาก react แล้วแหละดามอยากรีวิวอันนี้แล้วแหละอยากรีวิวสิ่งนี้ใจจะขาดแล้ว
อยากกิน
กินอยู่คนเดียว
อร่อยดิ
เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนดังนั้นเราจะไม่บอกนะว่ามันคืออะไรแต่ทุกคนคงรู้แล้วแหละมั้งเห็นรายละเอียดทุก
เดายากเดายากเดายาก
อ๋อโอเคแต่ถ้าอยากให้เราเปิดแบรนด์จ้างได้นะคะทุกคน
เข้าได้เข้าได้
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ให้พี่ภูปิดคลิปบ้าง
บอกว่าอะไรคะ
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว แล้วบอกให้ผู้ปิดลิฟต์บ้างแต่กูอีกแล้ว
<laughs> จบแล้วสำหรับการ react เพลงของ
ของ WayV Eternal White นะคะก็ เสียงเชียร์เกลียวกราวมากขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า
ใช่ประมาณ
EP หน้าเราจะมา react เพลงอะไรกันอีกนะคะก็พยายามจะมาให้บ่อยเท่าที่ทำได้นะทุกคนเพราะว่าเราก็เป็นติ่งไว้ทำงานแล้ว
<laughs>
ไม่มีเวลาเลยนะคะ
ทำไมแก่จังวะ
ทำไมแก่วะ
เราไม่แก่วะเขาว่า
คิดไปเอง
คิดเองเราไม่ได้ตายตอน30ซะหน่อยถ้าตายตอน30นะไม่มีเราจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
เออ ก็จริง
อย่าพูดอย่างนั้น
เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะกับรายการลากเพื่อนมา React บ๊ายบาย
ลากเพื่อนมา react